เก็บปืนพี่ตั๊ดไม่ได้ พี่ตั๊ดทำอะไรมา เอาปืนมา โอ้ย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 
แค่นี้แหละตัวมึงกูยิงแค่นี้แหละ162
จังหวะนี้ตัวละคร132 132นะครับ
เอฟเล่นเลย
Headshot.
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยเหรอ เอ้าก็ให้พี่ตั๊ดพูด เดี๋ยววันนี้เราจะยิงตัวกันต่อไปนะ พี่ตั๊ดนี่ก็จะปาแต่ระเบิดที่ยิงได้ไหมเนี่ย พี่ตั๊ดยิงเองพี่ตั๊ดทำเอง
ยิงกลางอากาศเลยอ่ะ
เขาไม่ได้กดนะพี่ตั๊ดทำเอง
เหลือ132ทำไมครับ
เหลือ103ครับ
103 103
นัดที่สองนะครับ
74ครับ
นัดที่สามนะครับจังหวะนี้
เหลือ54ครับผม
เหลือ54นะครับ นัดที่สี่นะครับจังหวะนี้
เหลือครับผม
ไม่ได้ยินเลย นัดที่ห้านะครับ
เหลือ16ครับผม
เหลือ16นะครับนัดที่
Double kill.
โอ้โหตายเลยครับ เหลือ132เลยทีเดียวนะครับ เอาปืนอื่นมาบ้างดิ
ไปเว้ย เหี้ยอะไร
ต่อไปน่องนะครับ นี่มันหน่องเพ่โอ้ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย พี่ตั้งปืนสดมาดิ
ไปแล้วครับคุณ
มันไม่มีแตกเลยอ่ะมันตกพื้นปุ๊บแตกเลยเนี่ย มันคือลูกโป่งนั่นแหละ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาปืนมาครับอ๋อได้แล้ว นัดแรกนะครับยิงที่น่อง
112ครับผม
เหลือ112นัดที่สองนะครับ
เหลือ92ครับ
นัดที่สามนะครับ
เหลือ72ครับ
นัดที่สี่นะครับ
เหลือ52ครับ
นัดที่ห้านะครับ
เหลือ32ครับ
นัดที่หกครับ
เหลือ12ครับ
นัดที่เจ็ด มีแต่เลขสอง นัดที่เจ็ดตายแน่นอนครับจังหวะนี้ มีแต่สอง นั่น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 
132ครับผม
ต่อไป
แรกนะครับผม
นัดแรกนะครับ
แรกครับ
สอง
Double kill.
จะหมดแล้วไป เขาก็พูดไม่ได้ดิครับพวกผมไม่รู้
132 ครับผม ตั้งสงสัยเป็นบั๊คครับผม
นัดแรกนะครับ
112ครับ
นัดที่สองนะครับ
92ครับ
นัดที่สามนะครับ
72ครับ
นัดที่สี่นะครับ
52ครับ
นัดที่ห้านะครับ
32ครับ
นัดที่หกนะครับ
2ครับผม
นัดที่เจ็ดนะครับตายไปนะครับตายแน่นอนครับ แต่หัวนี่นัดเดียวตายแน่ครับใครๆก็รู้นัดเดียวตาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ